ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาเรียนทำแกงเขียวหวานกันนะคะ วันนี้นะคะ ส่วนผสมของวัตถุดิบการทำพริกแกงเขียวหวานนะคะ ก็จะมีหอมแดง 44 กรัม กระเทียมไทย 18 กรัมนะคะ ใช้เป็นกระเทียมปอกเปลือกนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา กะปิ 1 ช้อนชา รากผักชี 2 กรัมนะคะ พริกไทยเม็ด 10 เม็ด พริกชี้ฟ้าเขียว เป็นพริกชี้ฟ้าสดนะคะ สีเขียว 10 เม็ดนะคะ พริกขี้หนูสด 15 เม็ด ก็พริกขี้หนูสดก็จะเลือกใช้แต่พริกที่มีความอ่อนยังไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ ตะไคร้ 6 กรัม ข่า 6 กรัม ผิวมะกรูด 1/4 ช้อนชา ลูกผักชี 2 กรัม ยี่หร่า 1 กรัม แล้วก็ลูกจันทร์ 1/8 ช้อนชานะคะ ก็คือนิดเดียวเลยค่ะ เป็นผงลูกจันทร์ก็ได้นะคะ วิธีการทำแกงเขียวหวานนะคะ เราสังเกตได้ว่า เอ๊ะ ทำไมพริกแกงเขียวหวานเนี่ยถึงแตกต่างจากพริกแกงชนิดอื่นๆนะคะ เพราะว่าพริกแกงเขียวหวานเนี่ยเขามีสีเขียว แต่พริกแกงชนิดอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงนะคะ พริกแกง เพราะว่าเนื่องจากว่าพริกแกงเขียวหวานเนี่ยเราจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเขียวสด แล้วก็พริกขี้หนูสดที่เป็นสีเขียวนะคะ แต่ถึงจะนำมาโขลกผสมกันแล้วนะคะ ก็จะทำให้พริกแกงเนี่ยมีสีที่ค่อนข้างหม่น แล้วก็ไม่เขียวสวยนะคะ วิธีการที่จะให้เขียวสวยเลยเป็นวิธีการทำพริกแกงเขียวหวานนะคะ เป็นสูตรดั้งเดิมเลยก็คือการนำใบพริกนะคะ หรือใช้เป็นใบโหระพานะคะ มาปั่นแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง เอาแต่ใช้แต่น้ำนะคะ มาผสมในส่วนของพริกแกง ก็จะทำให้สีของพริกแกงเนี่ยสวย ใบพริกเนี่ยจะไม่ให้กลิ่น ไม่มีกลิ่น ไม่มีรสนะคะ ทำให้พริกแกงน้ำพริกแกงเราเนี่ยไม่ผิดเพี้ยนมากจนเกินไปนะคะ จึงนิยมใช้ใบพริกนะคะ โบราณเลยก็จะนิยมใช้ใบพริกนะคะ ส่วนสมัยใหม่บางทีเราก็อาจจะนำเป็นเราไม่มีใบพริก เราไม่มีต้นพริก เราซื้อพริกมาจากตามตลาดนะคะ เราก็จะใช้เป็นใบโหระพาแทนได้นะคะ เนื่องจากว่าใบโหระพาเนี่ยเป็นหนึ่งในส่วนผสมของแกงเขียวหวานนะคะ ก็จะทำให้น้ำแกงเนี่ยมีความหอมยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ผิดเพี้ยนจนเกินไปนะคะ แต่จะมีข้อควรระวังก็คือว่าถ้านำใบโหระพามาปั่นกับน้ำนะคะ แล้วก็นำมากรองเนี่ยอาจจะทำให้น้ำของใบโหระพาเนี่ยไม่เขียว แต่ว่ามีความดำนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการเทคนิคง่ายๆเลยก็คือการนำใบโหระพาเนี่ยปั่นใส่น้ำเย็นแล้วก็ผสมกับเกลือเล็กน้อยนะคะ ก็จะช่วยให้สีของเขาเนี่ยยังมีความคงความเขียวสดเอาไว้นะคะ แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของพริกแกงเขียวหวานนะคะ เราก็จะได้พริกแกงที่มีความสีสวยน่ารับประทานนะคะ ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ ก็จะนำ หัวกะทินะคะ หรือว่าในสมัยใหม่บางที่เขาก็จะใช้เป็นน้ำมันนะคะ เป็นหัวกะทิเนี่ยมา ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็ผัดน้ำพริกผัดพริกแกงนะคะ ไปจนมีความใส จนสุกแล้วก็หอมนะคะ ข้อดีของการผัดพริกแกงก่อนที่ก็จะเอาไปต้มเฉยกว่าดีกว่าการเอาไปต้มเฉยๆเนี่ย มันจะช่วยให้น้ำแกงเราเนี่ยไม่มีความขมปลายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำ เนื้อไก่ลงไปผัดหรือว่าเติมน้ำที่เป็นส่วนของหางกะทิลงไปนะคะ เมื่อหางกะทิเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่นะคะ พอใส่ไก่แล้วก็จะนำมะเขือที่เราหั่นล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เติมหัวกะทิ ค่ะ แล้วก็จบลงท้ายด้วยการปรุงรสแล้วก็ ใส่ใบโหระพานะคะ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการทำแกงเขียวหวานค่ะ